วันนี้นะครับคุณหมอ 5 เรื่องต้องรู้ของเรานี่เกี่ยวกับเรื่องความเครียดครับคุณหมอ อาการทางใจเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ความเครียดจากที่ทำงานครับ อาการทำให้เรานอนไม่หลับ ความเครียดของวัยรุ่นโรคปวดหัวไมเกรนใช่ไหมครับคุณหมอครับ
โรคฮอตฮิต
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ และนี่คือรายการ 5 เรื่องต้องรู้กับ Rama Channel นะครับ ผมเอกวิชัยจงประสิทธิ์พรครับ
ผมหมอปีแอนนายแพทย์ศิระก่อไพศาลครับ
ขอเสียงกรี๊ด FC หมอพี่แอนหน่อยครับ
เสียงเงียบเลย
<laughs> วันนี้นะครับคุณหมอ 5 เรื่องต้องรู้ของเรานี่เกี่ยวกับเรื่องความเครียดครับคุณหมอ
ใช่เลยเรื่องเครียดเนี่ยจะว่าเป็นเรื่องเล็กๆนี่ไม่ใช่นะคุณเอก
ครับ ครับผม
แล้วก็ผมว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องมีเรื่องเครียดเนี่ยซ่อนอยู่ในตัวเองเนี่ยไม่มากก็น้อยแหละวันนี้เรามี5เรื่องต้องรู้ที่ไปรู้กันว่าเรื่องเครียดเนี่ยมันส่งผลอะไรต่อร่างกายเราได้บ้างครับ
เรื่องต้องรู้เรื่องแรกนะครับมันจริงเหรอครับคุณหมออาการทางใจเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับโอ้จริงๆแน่นอนคุณเอกเวลาเราดูคนไข้คนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่หลายๆคนจะเข้าใจว่าเรารักษาแต่เรื่องร่างกาย
ครับ
แต่จริงๆแล้วอีกด้านหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องใจแล้วมันลิงก์กันมันเชื่อมกันครับพอใจไม่ดีกายก็ไม่ดีกายไม่ดีใจก็ไม่ดีมันจะเชื่อมกันยังไงนะลองไปฟังกันนะครับในรายการ
อืม
Rama Variety ครับ
จริงมากเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อนะสมัยโบราณนะครับเขาก็เชื่อว่าทางใจก็เรื่องหนึ่งอาการทางกายก็เรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกันหลังๆเราพบว่าอาการทางกายกับอาการทางจิตใจเนี่ยมีผลกระทบซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งนะครับเวลาเรามีความเครียดก็ส่งผลกับอาการทางกายได้แล้วก็ในทางกลับกันเวลาเรามีอาการทางกายเจ็บป่วยไม่สบายก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจได้เช่นเดียวกันครับ
อืม หนูเคยได้ยินมาอีกนะคะคุณหมอว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนป่วยเป็นโควิดแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โฮร่างกายเนี่ยมีการแบบกลัวหรือมีความเครียดมีความกังวลคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นหนักแล้วมันส่งผลทำให้อาการทรุดลงอันนี้จริงไหมคะคุณหมอ
ครับผม อืม ครับผม พอเป็นโควิดแล้วส่งผลต่อสภาพจิตใจอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับพอเป็นโควิดกังวลเครียดมากขึ้นทีนี้เนี่ยถามว่าพอเครียดเสร็จปุ๊บมันทำให้ตัวอาการของโควิดเป็นหนักมากขึ้นไหมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษาที่บอกว่ามีผลกระทบโดยตรงเนี่ยยังไม่ได้มีข้อสรุปออกมาชัดเจนแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยเมื่อมีความเครียดเกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อตัวโรคได้มากมายเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเรามีความเครียดมากขึ้นร่างกายหลั่งสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับความเครียดก็ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะ อืม
เรื่องของระบบประสาทพอถูกกระตุ้นมากๆก็ส่งผลต่อการหายใจนี่ก็เกิดขึ้นได้นะครับ กรดในกระเพาะอาหารถูกหลั่งมากขึ้นอันนี้เกิดขึ้นได้ อันนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าพอมีความเครียดมากๆเนี่ยมันทำให้อาการโควิดไม่ดีเนี่ยโดยหลักการมันก็มีความเชื่อมโยงกันได้อยู่อย่างที่สองก็คือว่าพอเวลาเรามีความเครียดมากๆเราก็จะโฟกัสไปที่อาการทางกายได้มากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
บางคนก็ถ้าเกิดว่าสบายๆดีเจ็บตัวปวดหัวเวียนหัวปวดท้องนิดๆหน่อยๆเขาก็อาจจะเฉยๆนะครับแต่พอเป็นคนที่มีความวิตกกังวลสูงมีความเครียดมากๆอาการมีนิดเดียวไม่มากนักเขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นหนักเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาพูดออกมาได้ว่าอาการมันแย่ลงนะครับส่วนเหตุผลที่3ก็คือว่าพอเวลาเรามีความเครียดไม่สบายใจซึมเศร้าขึ้นมาได้เนี่ยการดูแลตัวเองก็จะลดหย่อนลงไปนะครับ
อืม
คนบางคนเดิมอาจจะกินยาสม่ำเสมอคอยดูแลตัวเองออกกำลังกายพอช่วงเครียดไม่สบายก็หยุดทำสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้การดูแลตัวเองในช่วงโควิดก็ลดน้อยถอยลงได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
โรคโควิด -19 เป็นโรคที่มีความน่ากลัวอยู่นะครับเพราะว่ามันทำให้เกิด ผลการแทรกซ้อนหรือว่ามีข้อพึงที่เราไม่พึงประสงค์ได้มากแต่ในขณะเดียวกัน คนที่ป่วยโควิดแล้วก็อาการน้อยๆก็มีอยู่จำเป็นจำนวนมากและเป็นส่วนใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะป่วยเป็นโควิดแล้วก็อยากจะให้มีกำลังใจที่ดีนะครับคอยดูแลตัวเองแล้วก็อย่าเพิ่งใจเสียในปัจจุบันเองการป่วยเป็นโรคนี้ความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตเองก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับก็ขอให้กำลังใจแล้วก็ฝากช่วยกันดูแลทำตามมาตรการเพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดด้วยครับ
ความเครียดแล้วมันส่งผลกระทบต่อภูมิคุ้มกันได้เหรอครับ
ส่งผลครับคุณเอกคือความเครียดเนี่ยถึงแม้ว่ามันเป็นอาการทางจิตใจนะเราเครียดเราคิดแต่ว่ามันส่งผลต่อระบบการทำงานของร่างกายหลายๆอย่างเลยโดยเฉพาะพวกฮอร์โมนแล้วก็สารต่างๆในร่างกายอย่างเวลาเราเครียดเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนเครียดออกมานะครับที่เราเรียกว่าคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งแหละ
อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม
ซึ่งมันสามารถส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันได้เหมือนกัน
พอภูมิคุ้มกันและความดันโลหิตสูงนี่ก็เกี่ยวกับความเครียดอีกเหรอครับคุณหมอ
ความดันโลหิตสูงเนี่ยมันเป็นเวลาเราเครียดเนี่ยมันก็จะเกิดความคิดซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วมันก็สามารถส่งผลให้ระบบหลอดเลือดหัวใจการบีบตัวเนี่ยทำงานหนักขึ้นได้แล้วในคนที่เป็นโรคความดันสูงอยู่แล้วเนี่ยคุณเอก
อืม อืม อืม
มันสามารถทำให้ความดันสูงปี๊ดเลยอย่างเวลาที่เราให้คนไข้มาโรงพยาบาลหรือว่าวัดความดันเนี่ยครับเราจะบอกว่าเฮ้ยขอให้นั่งแบบ
อืม อาๆๆ ครับ
ชิลๆ
อา
สบายๆ อย่าเพิ่งทะเลาะกับใครอย่าเพิ่งแบบปี๊ดใครวิบใครเพราะว่าถ้าเครียดนะความดันสูงปี๊ดเลยคุณเอกต้องระวังเลยครับ
อาๆๆ อ๋อ ครับและคราวเนี้ยครับคุณหมอครับที่ผมเห็นในละครเนี่ยครับ
ครับ
เวลาแบบว่าเกิดความเครียดมากๆเนี่ยครับ
อืม
แล้ว เห็นในละครเลยแล้วหัวใจจะวายจริงไหมครับฉัน
<laughs>
อลิสาฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ให้เธอไปคบกับไอ้
เจ็บหน้าอก <laughs> คือผมว่าจริงๆแล้วถ้าในกรณีนั้นนะน่าจะต้องมีโรคประจำตัวอยู่แล้วอาจจะเป็นโรคความดันโรคไขมันโรคความดันสูงหรือเป็นโรคหัวใจซ่อนอยู่นะครับคือคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยเวลามีเครียดนะครับหัวใจมันทำงานเยอะถ้าถามเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้คุณเอกโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วโดยเฉพาะโรคหัวใจครับ
ก็คืออาจจะไม่ได้ตรงมากแต่ว่ามันก็เป็นประเด็นเกี่ยวเนื่องจนอาจจะเป็นไปได้ถ้า
ใช่ครับ
คนคนนั้นมีพื้นฐานที่เป็นอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
และต่อไปนะครับคราวเนี้ยในที่ทำงานก็ในสภาพความเป็นจริงแน่นอนก็ต้องมีความเครียดนะครับ
ใช่ครับ
ความเครียดจากที่ทำงานครับคุณหมอครับ
โอ้โหอันนี้สัมพันธ์กันแน่นอนผมว่าทุกคนทำงานก็ต้องเครียดนะพอเครียดปุ๊บงานก็อาจจะออกมาไม่ดี
อืม
มันลิงก์กันยังไงมันสัมพันธ์กันยังไงลองไปฟังในรายการ Health Hack ครับ
พอพูดถึงการทำงานมันมักจะมีความคาดหวังตามมาด้วยในหลาย ๆ รูปแบบ วันนี้เราจะมาดูกันว่าความคาดหวังในแบบไหนเนี่ยจะมีผลต่อความเครียดในการทำงานบ้าง มาดูการทำงานแบบแรกกันนะครับ เครียดแน่ ๆ ถ้าชอบทำงานแบบกดดันตัวเอง เรื่องนี้คิดว่าจริงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยความเครียดแบบนี้เนี่ยมันเป็นความเครียดที่ไม่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่น ได้งานมาวันนี้แล้วต้องรีบเคลียร์ให้เสร็จภายในวันนี้ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย deadline อาจจะไม่ใช่วันพรุ่งนี้ เวลาที่เราขีดขึ้นมาเนี่ยเป็นความกดดันที่เราสร้างขึ้นเองทั้งที่ไม่จำเป็น การที่ปล่อยให้มีความเครียดแบบนี้นะครับในเวลาทำงานเนี่ยจะทำให้เกิดผลเสียต่างๆ อย่างเช่น ความเครียดสะสม อาจจะเกิดอาการปวดเมื่อยตามตัว ปวดท้อง หรืออาการทางกายอื่นๆร่วมด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็อาจจะส่งผลต่ออารมณ์ ทั้งอารมณ์ในชีวิตส่วนตัว หรืออารมณ์ในการทำงาน เครียดแน่ๆ ถ้าทำงานแบบต้องออกมาดีที่สุด อันนี้จริงเหมือนกันนะครับ ความคาดหวังที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นความคาดหวังจากตัวเองต่อตัวเอง หรือว่าจากตัวเองที่มีต่อคนอื่นด้วย ความดีที่สุดเนี่ยจริง ๆ แล้วมันชั่งตวงวัดออกมาค่อนข้างยาก ซึ่งเจ้านายที่มีลักษณะแบบนี้ อาจจะทำให้ลูกน้องมีความลำบากใจในการทำงานร่วมภายใต้กฎเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นมาได้ ในแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ อันดับแรกต้องมีการตั้งเป้าหมายให้เหมาะสมกับความเป็นจริง มีตัวชี้วัดที่สามารถเห็นภาพได้ชัดเจน ถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้นะครับ ตัวลูกน้องเองเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นเป้าหมายได้ชัดเจนมากขึ้น ความสัมพันธ์ในการทำงานเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยทำให้มีความสุขในการทำงานได้มากขึ้น เครียดแน่ๆ ถ้าทำงานตลอดเวลาทั้งหลับและตื่น อันนี้จริงนะครับ แนวทางการทำงานแบบนี้เนี่ยมักจะเจอในผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการ ภาระหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดความเครียดขึ้นมาได้ การทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยก็ยังส่งผลต่อการนอนด้วยเช่นเดียวกัน ความคิดการวิเคราะห์ หรือว่าสมาธิในการทำงานก็จะแย่ลงตาม มันก็จะส่งผลกลายเป็นเหมือนวงจรต่อไปเรื่อยๆทำให้เกิดความเครียดเพิ่มขึ้น เกิดการนอนไม่ดีพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็กลับมาเครียดเพิ่มเติมมากกว่าเดิม แต่ถ้าเครียดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีแนวทางในการจัดการอยู่ประมาณ 3 วิธี วิธีแรกนะครับก็คือเป็นการแบ่งการทำงานหรือว่าทำ limit setting ก็คือจะเป็นการแบ่งงานของตัวเองด้วย แล้วก็แบ่งงานให้ลูกน้องด้วย วิธีที่2นะครับคือการปิดสวิตช์การทำงาน ก็จะมีการแบ่งเวลาการทำงานที่เราสามารถทำงานได้เต็มที่ แล้วก็เป็นเวลาที่พักผ่อน ซึ่งเวลาพักผ่อนเนี่ยหลายๆคนจะชอบแบกงานกลับไปทำที่บ้าน หรือกลับไปทำบนเตียง ไม่แนะนำเลยนะครับเตียงเนี่ยเป็นที่สำหรับการพักผ่อนเท่านั้น วิธีสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการกลับมาดูแลใจตัวเอง โดยการที่เรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองปุ๊บเนี่ยเราจะค่อยๆ ตามกลับไปหาถึงสาเหตุของอารมณ์นั้นๆ ก็ค่อยๆ ไปจัดการแก้ไข มันอาจจะเป็นตัวที่จะช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
จากในคลิปก็คุณหมอก็ตอบค่อนข้างควบคุมนะครับ
ตรงตัวมากเลยเนาะ
เอาละครับ
แบบเวลาเราทำงานนะครับมันก็มีความเครียดแฝงมาตลอด
อา อาๆๆ
อย่างตอนแรกเราก็จะคาดหวังเนาะว่าเฮ้ยต้องทำให้ดีที่สุด
อา อา
คนไข้มาต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยผมว่าหลังๆเราก็ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็เครียดน้อยลงทำงานออกมาได้ดีขึ้น
อา อา แล้วประเด็นต่อไปนะครับเครียดลงกระเพาะเนี่ยมีอยู่จริงไหมครับแล้วมันเป็นยังไงครับมันลงกระเพาะได้เลยเหรอครับคุณหมอครับ
จริงจริงอยู่แล้วผมว่าหลายๆคนนะถ้าเกิดเครียดเนี่ยมันจะมีช่วงบางช่วงเฮ้ยมันแสบแสบท้องจังวะ
โอ้โฮคงเครียดมากเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเครียดเนี่ยร่างกายมันจะกระตุ้นให้กระเพาะอาหารนะหลั่งกรดออกมาเยอะขึ้น
อืม อืม
แล้วก็อย่างเทปก่อนที่เราคุยกันไอ้เรื่องกรดไหลย้อนใช่ไหมครับไอ้หูรูดที่กั้นระหว่างทางเดินอาหารกับกระเพาะอาหารเนี่ยบางทีพอเครียดมันจะทำงานได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็เกิดการหย่อนกรดในกระเพาะก็ไหลขึ้นมาตรงทางเดินอาหารได้ง่ายขึ้นก็กลายเป็นโรคกระเพาะอาหารหรือว่าโรคกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
อา ครับ อืม เออ เรื่องต้องรู้เรื่องต่อไปนี่ก็เป็นประเด็นต่อเนื่องที่คุณหมอบอกว่าไม่ควรเอางานมาทำบนเตียงนอนนะครับเพราะว่ามันจะเกิดอาการทำให้เรานอนไม่หลับใช่ไหมครับคุณหมอครับ
อืม อืม ใช่เลยครับหลายๆคนเนี่ยเข้านอนแต่ว่าเอางานไปนอนด้วยเฮ้ยพรุ่งนี้จะทำยังไงดีวะจะ present งานหัวหน้าจะดุหรือเปล่าอันนี้เป็นอันตรายมากๆเลยนะครับมันเป็นยังไงมันเกี่ยวข้องกันยังไงลองไปฟังในรายการ Office สะกิดรักครับ
เรานอนดึกนอนไม่หลับพอตื่นเช้าเราก็ง่วงกลางวันเราก็ไปแอบหลับที่ทำงานอย่างเงี้ย <laughs> หัวหน้ามาเจอเราก็รู้สึกไม่ดีอันนี้เกิดจาก โรคเครียดหรือเปล่าคุณหมอหรือว่ามันสาเหตุมันจากอะไรครับ
คือถ้าสัมพันธ์กับเรื่องของการทำงานบางทีมันก็จะมีเรื่องของความเครียดได้
ครับ อ๋อครับ
อาการนี้แสดงว่ามันเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนหรืออะไรได้นะคะ
โรคเครียดเนี่ย มันมีหลายแบบไหม
ถ้าพูดถึงโรคเครียดจริงๆอาจจะไม่ได้มีจำกัดความโดยเฉพาะนะคะมันอาจจะเป็นอาการเครียดมากกว่าเหมือนที่เขาเป็นกลุ่มอาการที่เป็นลักษณะเรื่องของมีความกดดันหรือว่ามีความคิดที่วนเวียนอยู่ในสมองตัดไม่ออกหรือือะไรพวกนี้ค่ะที่มันเหมือนคล้ายๆรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันแต่ว่าจะเป็นโรคไหนเนี่ยอาจจะแยกออกมาเป็นโรควิตกกังวลโรคซึมเศร้าหรืออะไรอีกทีนึง
ครับ อืม ครับ อ ม ครับ คุณหมอครับบางคนเนี่ยเขาทำงานดึกใช่ไหมฮะกลางคืนอาจจะนอนน้อย เรามานอนชดเชยกลางวันเนี่ยมันทดแทนกันได้ไหมฮะ
คือถ้ามีความจำเป็นนะคะอย่างเช่นคนที่ต้องเข้ากะกลางคืนกลางวันเนี่ยก็สามารถชดเชยได้เพียงแต่ว่าต้องทำบรรยากาศให้เหมือนกลางคืน
ครับ อา อืม ทำบรรยากาศให้เหมือนกลางคืน
ใช่ค่ะคือเวลานอนก็ต้องปิดไฟให้มืดสนิทเหมือนคล้ายๆหลอกร่างกายค่ะว่านี่คือเวลากลางคืน
หลอกร่างกายอะฮะเออผมเพิ่งเคยได้ยินคำนี้
ใช่ค่ะ แล้วเราเหมือนให้ร่างกายรู้สึกว่าเนี่ยกลางคืนแล้วนะถึงเวลานอน
คุณหมอครับแล้วเราควรนอนอย่างไรให้มีคุณภาพครับ
เรื่องของคุณภาพการนอนนะคะจะมีอยู่2ส่วนก็คือคุณภาพของการหลับกับคุณภาพของการตื่นนะคะคุณภาพของการหลับก็คือหลับได้ต่อเนื่อง
ครับ อืม ฮะ
อาจจะตื่นขึ้นมาได้บ้างนะคะอย่างบางท่านต้องเข้าห้องน้ำแต่ว่าก็สามารถหลับต่อได้อันนี้ไม่เป็นไรนะคะคือคุณภาพการนอนดียังไงก็ตามนะคะเรื่องสุขลักษณะการนอนที่ดีก็สำคัญมากนะคะก็คืออันดับแรกก็คือให้นอนตรงเวลาตื่นตรงเวลาแล้วก็หลีกเลี่ยงสารที่มีฤทธิ์กระตุ้นแล้วก็ดูแลจิตใจให้สดชื่น
อา ครับ
ผ่องใสนะคะ มีความรู้สึกสบายๆผ่อนคลายระหว่างวัน ก็จะทำให้เวลานอนเนี่ยมันก็ผ่อนคลายได้เองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็หลับอย่างเป็นสุขได้นะคะ
อืม
ฟังเสียงอาจารย์นี่ก็หายเครียดแล้วนะอาจารย์เสียงแบบเย็นสบายมากเลย
ใช่ เจอแล้วก็หน้าตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วจากในคลิปเนี่ยนะครับหลับแบบไหนครับคุณหมอครับถึงเรียกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอครับ
ครับ เวลานอนเนี่ยครับคุณเอกมันมีเวลาที่นอนควรจะต้องให้พอเพียงอีกสัญญาณหนึ่งที่สามารถสังเกตได้เลยก็คือ
ครับ อืม
เฮ้ยอีกวันหนึ่งอ่ะเรารู้สึกเราแบบมันไม่สดชื่นเลยอ่ะมันแบบเหมือนนอนไปแต่ไม่ได้นอนง่วงเหงา
อืม อืมอืม อืม
หาวตลอดเงี้ยนะครับอันนั้นเป็นอีกสัญญาณหนึ่งเลยว่าเอ้ยเมื่อคืนที่เรานอนมันอาจจะนอนไม่จริงนอนไม่เพียงพอนะครับอันนั้นก็เป็นสัญญาณที่เราสามารถสังเกตตัวเองได้และแน่นอนมันสัมพันธ์กับความเครียดแน่นอนครับ
อืม อ๋อมันก็จะทำให้เครียดนะครับแล้วตอนที่คุณหมอแบบช่วงสร้างตัวที่บอกว่า
<laughs> ช่วงตั้งตัว
24 ช่วง24ชั่วโมงแล้วคุณหมอไม่เกิดภาวะทางจิตใจแย่เลยเหรอครับ
<laughs> ครับ เอาจริงๆผมมาเป็นคนโชคดีคือผมหัวถึงหมอนปุ๊บ หลับเลย
พอถึงจังหวะเราได้นอนเราก็หลับเลย
ใช่ครับแต่ว่ามันก็จะมีบางวันนะคุณเอกที่แบบ
เออ
เฮ้ยเราคิดว่าพรุ่งนี้จะต้องไปทำอะไรบ้างอันนั้นน่ะก็รู้สึกรบกวนเหมือนกันผมวิธีของผมอีกอันหนึ่งคือก่อนจะนอนสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราเคลียร์สมองเราหยุดทำงานเราอาจจะไปทำอะไรสบายๆอ่านหนังสือฟังเพลงอะไรเงี้ยครับสบายๆอันนั้นจะเป็นการเคลียร์ก่อนที่เราจะไปเข้านอน
อ๋อ อ๋อ และต่อไปนะครับแหมเรื่องนี้นะครับโรคเครียดนี่มันก็ส่งผลหลายอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นคลาสสิกนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกว่าปวดหัวข้างเดียว
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะโรคปวดหัวไมเกรนใช่ไหมครับคุณหมอครับ
โรคฮอตฮิต
อ่าใช่
ครับจริงๆแล้วเนี่ยโรคไมเกรนเป็นโรคที่เจอได้บ่อยเลยนะครับแล้วก็มีอาการเฉพาะมีปวดหัวข้างเดียว
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันเชื่อมสัมพันธ์กับความเครียดมากๆนะครับ
อืม
มันเชื่อมกันยังไงลองไปฟังในรายการ Office Secret รักครับ
ครับ
โรคปวดศีรษะไมเกรน
ครับ ครับก็เป็นโรคยอดฮิตเลยแล้วกันนะครับในคนที่วัยกลางคนหรือวัยทำงานนะครับ
ครับผม อืมเป็นกันเยอะ
ใช่ครับก็คือวันนี้ปวดหัวอะไรเนี่ยนึกอะไรไม่ออกก็ปวดหัวไมเกรนปวดหัวไมเกรนนะครับซึ่งจริงๆแล้วจะใช่ปวดหัวไมเกรนหรือเปล่าเนี่ย
อืม
คือมันอยู่ที่การวินิจฉัยแล้วก็เรื่องของประวัติและอาการด้วย
ครับ มันถือว่าเป็นโรคที่ น่ากลัวไหม
น่ากลัวจะอันตรายถึงชีวิตเนี่ยไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ส่งผลที่จะเป็นโรคอื่นๆต่อไปไหม
ไม่ได้กลัวว่าจะส่งผลถึงเป็นโรคอื่นๆต่อไปแต่ว่ามันมีความทุกข์ทรมานในการใช้ชีวิตมันกระทบกระเทือนต่อชีวิตประจำวันเนี่ยครับ
อื มอือฮึ
แล้วยิ่งพบว่าตัวเลขในการที่ เป็นในวัยทำงานสูงด้วยนะครับ
ครับ
ยิ่งอายุประมาณสัก30-39 ปีเนี่ยเราพบว่าสูงมากนะครับจริงๆก็เป็นตั้งแต่อายุ
มีโอกาสเป็น
20 จนถึง 60นั่นแหละที่เจอบ่อยนะฮะแต่เจอบ่อยสุดเนี่ย30-39
ครับ
เลยนะครับ
อืม
แล้วมันกระทบกระเทือนต่อชีวิตประจำวันของเขาโดยเฉพาะงานไหนที่ต้องใช้ความคิดเนี่ยเวลาที่เครียดมาเนี่ยมันจะทำให้เขาแบบเกิดอาการจนต้องลางาน
อืม
มันสูญเสียต่อเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวมสูญเสียต่อสุขภาพจิตของเขาด้วย
มีผลอาการจะบ่งบอกอะไรบ้างคุณหมอที่จะนำไปสู่การเป็นโรคปวดศีรษะไมเกรน
เด่นๆของเขาเลยเนี่ยเขาจะปวดหัวตุ๊บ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 
เด่นๆชัด เหมือน
เหมือนเส้นเลือดเต้นตุ๊บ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 
บุบบุบอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ครับส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเข้าใจกันก็คือว่าจะปวดข้างเดียว
จำเป็นไหมว่าต้องข้างไหนคุณหมอหรือ
เอาไม่จำเป็นไม่จำเป็นครับ
ไม่ได้ระบุ
ครับก็เป็นข้างไหนก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นทั้งสองข้างก็ได้ ส่วนใหญ่เท่านั้นที่จะเป็นข้างเดียวครับ
แสดงว่าเป็นสองข้าง ก็มีโอกาสปวด
ศีรษะไมเกรนใช่ครับคือปวดศีรษะไมเกรนเนี่ย
ไมเกรนได้ ครับ
เราเข้าใจกันว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดตุ๊บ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 นะครับแต่ความรู้ทางการแพทย์ยุคปัจจุบันเนี่ยพบว่ามันมีเซลล์ในสมองของเรามันทำงานผิดปกติ
ครับผม
พอผิดปกติแล้วมันหลั่ง สารสื่อกระแสประสาทตัวหนึ่งออกมา
ครับ
และสารสื่อกระแสประสาทตัวนั้นน่ะมันจะไปมีผลกับหลอดเลือดปวดข้างเดียวสองข้างแล้วส่วนใหญ่แล้วปวดเป็นเวลานาน ค่อยๆเพิ่มเวลาปุ๊บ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 
คุณหมอถ้าปวดแบบนี้ขออนุญาตทานยาแก้ปวดทั่วไปมักจะไม่หายหรอครับ
ครับ ครับ เวลาที่ทานยาแก้ปวดเนี่ยเขามีเคล็ดลับว่าจะต้องทานตอนเริ่มปวดก็จะได้ผลดีแต่ถ้าบางคนเนี่ยไปทน ทิ้งไว้นานแล้วมาทานเนี่ย ยาแก้ปวดก็ไม่ค่อยจะตอบสนองเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไอ้ที่ปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่นะเราบอกเป็นไมเกรนนะจริงๆไมเกรน บางคนผู้ป่วยบางคนนะก็ไม่ได้ปวดตุ๊บตุ๊บก็มี ก็ปวดเหมือนมีอะไรมาบีบรัดก็ได้คือเวลาที่จะบอกว่าเป็นหรือเปล่าเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีการซักประวัติแล้วก็การตรวจร่างกายเพื่อจะยืนยันการวินิจฉัยว่าอันเนี้ยปวดศีรษะไมเกรนนะครับ
ครับ เราต้องปวดขนาดไหนถึงจะมาพบคุณหมอหรือบางคนพอปวดมันปวดข้างเดียวแหละแต่พอทานยาแล้วก็หาย
ครับ ครับ ครับ
พอสัปดาห์ต่อมา ก็เป็นอีกแต่พอทานยาแล้วก็หาย
ครับ
อย่างเนี้ยควรมาพบแพทย์ไหมฮะ
<laughs> นี้ถ้าจะรู้ให้ชัดเนี่ยจะต้องมาคุยกับคุณหมอแล้วก็มาตรวจร่างกายแต่ว่าต้องดูก่อนว่าเป็นโรคปวดศีรษะจากไมเกรนเราต้องให้คุณหมอวินิจฉัยแยกโรคก่อนว่าไม่เป็นโรคอย่างอื่นที่มันร้ายแรงนะครับ
อื่นๆนะ การออกกำลังกาย
ครับ
ก็ช่วยได้
ดีมากเลยครับออกกำลังกายดีที่สุดนะครับแล้วเรื่องของการพักผ่อน
ครับ
นะครับที่เราบอกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อยนอนไม่หลับนะครับถ้าเกิดว่าเราพักผ่อนเพียงพอก็จะช่วยลดเรื่องของการเกิดโรคนะครับ
อืม
ฟังแล้วมันก็เป็นเรื่องแบบคือมันเรื่องแบบจิตใจหรือเปล่าครับคุณหมอ
ครับ
หมายถึงว่าถ้ามาหาหมอแล้วถ้าปวดหัวถ้ามีไข้ด้วยมันก็จะรู้ครับว่าเป็นปวดหัวเป็นไข้
อืม
แต่คราวนี้ถ้าเป็นไมเกรนนี่คือก็ยังไงต้องมาหาคุณหมอจะได้วิเคราะห์ได้ถูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าหลักๆที่เราคุยกันเนี่ยความเครียดนี่มันก่อให้เกิดไมเกรนไหมครับคุณหมอครับ
มันสามารถเป็นตัวกระตุ้นได้คุณเอกความเครียดของมันเองมันก็สามารถทำให้ปวดหัวได้เนาะภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า
อืม เออ
tension headache หรือว่าปวดหัวจากเครียดอันนั้นก็จะเป็น การปวดหัวแบบหนึ่งนะครับไมเกรนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งโดยส่วนใหญ่คนไข้ทั่วไปก็จะปวดหัวข้างเดียวปวดหัวแบบตุ๊บๆแต่ไมเกรนเนี่ยมันจะมีอาการที่รุนแรงอาจจะรุนแรงกว่าอย่างเช่นบางคนมีคลื่นไส้อาเจียน
อืม โอ้โฮ
ใช่บางคนมีเห็นแสงป๊อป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 บูบบ้าอย่างนี้เลยบางคนหนักๆนี่มีแบบแขนขาอ่อนแรงได้ด้วยแล้วตัวที่ไมเกรนเนี่ยครับมันต้องหาตัวกระตุ้นอย่างเช่นความเครียดเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นที่ดีเลยของไมเกรนอย่างปวดหัวเครียดเนี่ยเรากินยาแก้ปวดไมเกรนถ้าเป็นบ่อยๆเนี่ยเราให้กินยาป้องกันไม่ให้ปวดไมเกรนด้วยเลยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยผมคิดว่าควรจะต้องมาปรึกษาคุณหมอเพื่อให้ว่าเป็นไมเกรนจริงหรือเปล่า
โอ้โฮ ครับ อืมครับ ครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับแล้วไอ้พฤติกรรมเสี่ยงไมเกรนนี่มีทางแบบบอกท่านผู้ชมให้เลี่ยงๆไหมครับคุณหมอครับ
ครับ จริงๆแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันเลยคุณเอก
ครับ
บางคนอย่างที่ผมบอกบางคนกินอาหารบางอย่างเป็นตัวกระตุ้นให้ไมเกรนเป็นมากขึ้นเนาะบางคนจะปวดก่อนมีรอบเดือนอย่างเงี้ยครับหรือว่าบางคนเนี่ยเครียดนอนไม่พอก็กระตุ้นให้เป็นไมเกรนเพราะฉะนั้นต้องหาว่าเฮ้ยอะไรเป็นตัวร้ายเป็นตัวกระตุ้นของเราแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่างนั้นครับ
อืม อ๋อ อืมคุณหมอครับอีกคำถามหนึ่งครับจากทางบ้านครับพอเครียดแล้วแบบว่าคอบ่าไหล่ตึงเนี่ยมันจริงเปล่าครับมันส่งผลต่อกันจริงเปล่าครับแล้วมันจะมีวิธีแบบคลี่คลายยังไงครับคุณหมอครับ
จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ส่งผลกันโดยตรงนะครับแต่ว่าคุณเอกลองนึกภาพเวลาเราเครียดเนี่ยบางทีเราก็จะขมวดคิ้วเราจะเกร็งกล้ามเนื้อหัว
ครับ
<laughs> อันนั้นปวดแน่นอนคุณเอก แล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อแผงเดียวกันหัวศีรษะบ่าไหล่นะครับบางทีเราเกร็งโดยไม่รู้ตัว
อ๋อมันไม่รู้ตัวอา
เราเครียดเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยเค้นกล้ามเนื้อเกร็งกล้ามเนื้อแล้วเวลาที่กล้ามเนื้อมันเกร็งอยู่ท่าเดิมนานๆในช่วงระยะเวลานานๆนะครับมันก็เกิดการอักเสบแล้วก็ปวดขึ้นมาได้มันอาจจะไม่โดยตรงแต่ว่ามันเจอร่วมกันได้เลยเวลาเครียดๆแล้วก็ปวดตามเนี่ยข้อบ่าไหล่อย่างเงี้ยครับ
อา และเรื่องต้องรู้เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัยของผมนั่นเองนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าผมเพิ่งประกวด Teen Age
วัยรุ่นใช่ไหมครับคุณเอก
ใช่ครับเพิ่งประกวดสวนอัมพรมาเมื่อปีที่แล้วเองครับ
สวนอัมพรนี่ที่ไหนนะครับ <laughs> สวนอัมพรนี่มีประกวดเมื่อไหร่นะครับ
<laughs> ไม่รู้ประกวดอะไรนะ <laughs> วัยรุ่นนั่นเองนะครับก็คือรุ่นเดียวกับผมนั่นเองความเครียดของวัยรุ่นครับคุณหมอครับ
โอเค ครับจริงๆวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะครับคุณเอกไม่ว่าจะเป็นแบบร่างกายที่เปลี่ยนแปลงเนาะฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงความคิดโอ้มีเพื่อนนู่นนั่นอีกเพราะฉะนั้นมาแน่นอนความเครียดกับวัยรุ่นนะครับเราไปฟังในรายละเอียดครับในรายการ
ครับ อา
Gen Y ครับ
ก็คำถามแรกครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยวัยรุ่นจะเครียดเรื่องอะไรบ้างครับ
เพราะว่าบางทีมันเป็นวัยที่มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างทางด้านร่างกายใช่ไหมคะบางทีร่างกายเปลี่ยนแปลงก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะที่เราเปลี่ยนแปลงนี่มันเหมือนคนอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็นำมาซึ่งความเครียดได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็มันก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของความรู้สึกจิตใจเป็นวัยที่ต้องคิดเรื่องอนาคต จะเอ็นอะไรจะเลือกเรียนอะไรนะเครียดเรื่องการเรียนเครียดเรื่องเพื่อนเครียดเรื่องแฟนยังไม่มีอะไรเงี้ยก็เครียดหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็เป็นวัยที่อาจจะเครียดง่ายถ้าเราตั้งความหวังกับตัวเองไว้เยอะหรือหลายครั้งเราไม่เข้าใจธรรมชาติและความเปลี่ยนแปลงจริงๆต้องเข้าใจก่อนว่าความเครียดเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น ไม่เครียดเลยเนี่ยน่าเครียดกว่า
อ๋อ
นึกออกไหมจะสอบแล้วไม่เครียดเลย <laughs> ก็
อ่า
อาจจะทำให้เราไม่อ่านหนังสือเพราะฉะนั้นความเครียดเนี่ยจริงๆมันก็เป็นปฏิกิริยาการตอบสนองของตัวเราตามธรรมชาติเวลาที่เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามัน
ใช่ใช่
control ไม่ได้มันยังไม่ได้อยู่ในมืออย่างเงี้ยความเครียดมันก็มาเตือนตัวเราว่ามันอาจจะต้อง
อืม
ตั้งใจมากขึ้นแล้วนะ
อืม
ต้องขยันแล้วนะเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าเราไม่ค่อยพร้อมคือถ้ารู้สึกว่าพร้อมมันจะไม่เครียดแต่พอรู้สึกว่าไม่พร้อมจริงก็เป็นความเครียดมันก็เป็นสัญญาณเตือนว่าอ๋อ ต้องมารีบทำแล้วนะเพราะฉะนั้นความเครียดจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เป็นธรรมชาติ สำคัญคือความเครียดถ้ามันเยอะเกินไปอันนี้มันจะเริ่มบั่นทอนเราละ
คำถามสุดท้ายครับคุณหมอถ้าวัยรุ่นที่กำลังดูอยู่ครับที่เขาเจอความเครียดเนี่ยเขาทำไงครับ
ก็มองความเครียดเป็นเพื่อนที่มาทักทายเนาะ
อืม
เพราะว่าไม่เครียดเลยก็น่าเครียด
อืม
แต่หลายคนเนี่ยดันไปเครียดเมื่อเครียดอีก คือพอรู้สึกเครียดก็แบบเครียดที่ทำไมตัวเองเครียด
อ๋อก็เครียดทับไปอีกรอบนึง
เพราะฉะนั้นก็มองความเครียดมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่ามันก็ธรรมดาที่จะต้องเครียดจะสอบก็ธรรมดาที่จะต้องเครียดแต่ว่าเรามองตัวเองว่าจะจัดการความเครียดนี้ยังไง
ครับ
จะจัดการความเครียดนี้ด้วยวิธีอะไรก็ทำอะไรบ้างเวลาที่เรามีความเครียดเราทำอะไรได้บ้างก็มองวิธีการช่วยเหลือตัวเองออกจากความเครียด
อืม
นะคะคุยอย่างที่เมื่อกี้แพตตี้ทำเนาะตะโกนดังๆหาคนคุยไปทำสิ่งที่เราชอบดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยสำคัญก็อย่าลืมกลับมาหาต้นตอของวิธีคิดที่ทำให้เราเครียดเพราะหลายครั้งพอปรับตรงนั้นได้ฝึกคิดตรงนั้นเก่ง มันจะเครียดน้อยลงเรื่อยๆในเรื่องอื่นๆด้วย
ครับก็ขอบคุณคุณหมอโอมากเลยนะครับที่ให้คำแนะนำพวกเรานะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
โอ้ย
เอางี้ดีกว่ามาทางนี้เลยดีกว่าช่วงแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวนี่มันคืออะไรครับที่เขาพูดกันเนี่ยครับคุณหมอ
ก็เป็นช่วงที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงจากเด็กผู้ชายเป็นหนุ่ม
อืมอืม
หรือว่าเด็กผู้หญิงหรือว่าเป็นสาวเงี้ยนะครับโดยอายุเฉลี่ยก็ประมาณสัก10ขวบบวกลบหลักๆเลยคือร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนทำให้เขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะเด็กผู้หญิงก็มีเต้านมนะมีประจำเดือนเด็กผู้ชายก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นมีสิวหน้ามันเสียงทุ้มซึ่ง
อืม ครับ อืม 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 เสียงแตกอืม
ไอ้พวกนี้แหละมันสามารถเป็นตัวกระตุ้นความเครียดในวัยรุ่นได้ดีเลยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเฮ้ยเพื่อนสูงกันหมดแล้ว
อืม
ยังไม่สูงเลยว่ะ
โอ้โหเออว่ะ
หรือแบบเพื่อนแบบโอ้แบบมีสวดทรงกันหมดแล้วเอ้ยเรายังไม่นั่นเลยยังไม่เป็นหนุ่มเป็นสาวเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เออคุณหมอพูดเห็นภาพเลยเออเป็นเราเราคงเครียดเนาะ
ใช่ครับในวัยรุ่นนั้นมันมีการเปรียบเทียบ
โอ
ในทุกอย่างเลยใช่ไหมเรื่องการเรียนเมื่อกี้อาจารย์โอพูดได้แบบดีมากเรื่องการเรียนอนาคตจะยังไงดีวะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าในวัยรุ่นนะครับโดยเฉพาะช่วงเข้าวัยหนุ่มสาวเนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะต้องคอยประคบประหงมนิดนึงว่าเฮ้ยเรามีความเครียดมากน้อยแค่ไหนแล้วเราจัดการกับมันได้ยังไง
้ เออใช่ไง อืมอืม อืม คุณหมอมีคำแนะนำดีๆให้กับทางวัยรุ่นยังไงวะครับที่จะไม่รับมือกับความเครียดตรงเนี้ยครับ
จริงๆถ้า แนะนำให้วัยรุ่นนะครับผมก็ว่าหนึ่งคือสำรวจตัวเองนะว่าเฮ้ยสิ่งที่เป็นอยู่สิ่งที่เครียดเนี่ยมันเกิดจากอะไร สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องมาแบบเฮ้ยห้ามปรามแล้วก็แบบสั่งอย่างเงี้ยครับสุดท้ายคือเขาก็รักเรานั่นแหละนะไม่งั้นถ้าเกิดเขาไม่รักเขาก็คงไม่มาแบบ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
บังคับอะไรเราใช่ไหมแต่ว่าอาจจะต้องหาวิธีนั่งคุยกัน
ครับและนี่ก็คือ 5 เรื่องต้องรู้ที่เกี่ยวกับความเครียดครับ ยังมี 5 เรื่องต้องรู้ที่เกี่ยวกับสุขภาพอีกมากมายหลากหลายเลยนะครับ เรื่องต้องรู้เรื่องต่อไปจะเป็นอะไรนั้นติดตามได้ใน 5 เรื่องต้องรู้ครับผม